เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่รายการ Family TV นะครับ นี้เรามาเล่นเกม gangstar Vegas 3.3.0.0 i Hacks นะครับ ส่วน hack เดี๋ยวผมจะไว้สอน part หน้าวันนี้ก็ดูผมเล่นกันไปก่อนเลยนะครับ ก็ผมออกรถใหม่นะครับ ใช้คัน นี้กันเลยนะครับ ออกเลย รอสักแป๊บนะครับ ไม่รู้ว่า แอปเครื่องนี้จะดีหรือเปล่า ก็เพิ่งใช้แอปเครื่องนี้ครั้งแรกนะครับ ในชีวิตแหลกเป็นบางช่วง อัดคลิปด้วยแล้วก็ เป็นที่ โทรศัพท์ผมกากด้วย แล้วก็เวลาเปลี่ยนเวลาเป็นตอนเช้าตอนกลางคืนอะไรแบบนี้
To that is, why y'all gotta be haters?
มันจะชอบแหลก
10 years ago, I saw the worst of the worst.
นะครับ เลยค้าง
I was in prison.
ขอไปเสียงวิทยุก่อนนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ นี่จะสอนแฮก part หน้านะครับ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แฮกจะสอน part หน้ากันเลยนะครับ ก็รอดูเลยนะครับติดตามไว้